Otto ทีละนิดนะลูกอย่าเทให้มันเยอะ เข้าใจไหม เทให้มันทีละนิดก็พอ ขยับถังมายกถังมา Otto ยกถังมาสิมาอยู่ใกล้ๆเป็ดนี่ ยกไม่ได้เลยเหรอ พยายามหน่อยออกแรงเร็วๆอึ๊บ ฮึบอ่านั่นน่ะได้อยู่เอาค่อยๆเดินมากระดึบกระดึบมา อีกนิดนึงจะถึงละ อึ๊บอ่าอีกนิดนึงฮึบ โอเคอีกนิดนึงฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคอ่าวางถังลงทีนี้เอาให้มันกินทีละนิดนะ Otto ให้มันกินทีละนิดก็พอนะ อุ้ย หัวเกือบทิ่มลงไป Otto ใช้ที่ตักก่อนดีไหม ใช้ที่ตักก่อน แล้วก็ค่อยหยิบจากที่ตักเอา อ่าเอาที่ตักตักตักอาหารใส่ที่ตักให้เยอะก่อนแล้วค่อยเอามือจับใส่จับจากที่ตักดีไหม
ได้
ตักได้ไหม
ได้
แล้ว Otto จะทำยังไงดี Otto คิดว่าจะทำยังไงดี จะเทจากถังใส่ที่ตักดีไหม Otto ลองเทจากถังสิ จากถัง เอาที่ตักรองไว้แล้ว Otto ก็เท ใส่ที่ตัก ทำได้ไหม
ได้
ทำไม่ได้เหรอให้เซโกช่วยไหม ช่วยไหมเซโกช่วยไหม เรียกเซโกก่อนสิ ช่วยโต้ด้วย
ได้